อ่าพี่น้อง อ่า มาเบิ่งอ่าเพิ่นต้มงูจงอาง งูจงอางได้มือตอนที่มาส่งเฮาเนาะเพิ่นเอาไม้ตีเอา อ่า ยามกลางคืน ก่อนที่เฮาสิเข้าบ้านนี้พอดีเพิ่นเจองูอ่าข้ามทางแต่ว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ อ่าหลังจากที่เพิ่นตีงูได้เนาะแต่เพิ่นสิทำการต้มซ่าว่าซั่นเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง งูจงอางวันนี้ไหมโอ้
ธรรมดาบ่ธรรมดา
พุ่นน่ะ สว่า สี
ไอ้เลยไอ้เลยก็ตอบอ่ะ ดาวนานนะครับ
Kỹ rồi.
กันโปรด
อื้อหือ
Có lương, có lương này.
จงอาง
Tại saoกินแล้วไปเขาเรื่อง
เอ็ดบวงเหรอตะกี้
Nó tại đâu hả?
เอ็ดบวง เอ็ดบวงเอ็ดเทิดโจ
เสียงนี้ได้ปะนี่
เรียก
อยากเห็นหงนะ
เออ
บอกไงเลยซ้ำแค้นเติมได้นี่เนาะ
เตียวบอยแล้วเลือดเตียวบอย
อะไรกลอนหนึ่ง
โอ้
โอ้
งู
งูจงอาง
จงอาง
กินได้เสย โอ้ยบ่ธรรมดา
โอ้ตัวใหญ่ปานนี้เฮาบ่กล้ากินเด้อพิลึก
ไงได้มึง
เนื้อมันนี่คักเนาะ
จับเจ้าจับเจ้าจับขึ้นมาว่านข่อยอู้คนลุกยาว
ว่า
นั่นแหละเอ็ดบวง
โอ้ บ่ธรรมดาครับ เป็นกำลังสิพากันสี สีและสั่วเออคือสั่วไก่นี่ว่าซั่น
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยฮอนฮอนไว้
ฮ้อนอยู่
โนเวลาเรา
รอนำอยู่แปะ
และกลัวจะดงเงี้ยเจ็บเนี้ย เฮ้ย
เออพุงมันบ่น่ะ
แต่แต่ก็เมียลาตัวปูลที่ไหนเที่ยวให้อาจารย์ไม่ได้
อืม
โดได้เลยวางได้เดี๋ยวกลัวก็ชมมันได้แรงไม่กล้า
เพื่ออะไรแกให้ตระเป้ทางให้เอ็นตาเราลำเชิงและตานั่นเตอเตอและตาละระบบ อาเรงแม่ ยานายขนาด เอ้ยเอ็นตาเราไปแปร่งตา
ซ่างูจงอางพี่น้อง จงอางไม่ธรรมดาพญาจงอาง โอ้ยาน เคยกินแต่ตัวน้อยๆไม่เคยกินตัวใหญ่เลย
ยาน กล้อหนาเจาะกลำเนี่ย
กลับสัญญากรอบึ้ม
หัวมันเอาไว้ใส่ตรงหัวมันนะ
หัวมันตัดทิมเลย
ทิ่มเลยมันบ่
แม่น
อืม
ใช่มันนี่
จัง
จะเลยตอนเราก็เต้าอ่ะ
เย็นเย็นเย็น
มาเบิ่งขั้นตอนนี้
ตัวไหนยันนั้นมันตัวปืนอ่ะ
อืมจะได้ตัว
กำลังสิว่ามันฮ้อนเอาพัดลมมาเป่าลงมาซั่น
<laughs>
ลืมลืม
บ่มีพัดลม
อ่ะ
ใช้ยา <laughs> เรา
นี่เฮาเฮาเผาบ่
บ่บ่ได้เผา
แรกๆบ่ได้เผาเลย
บ่ได้เผานั่นแหละแซ่บ
เผาบ่แซ่บ
เกล็ดมันมีบ่เกล็ดมัน
มีอยู่อยู่นี่แหละแต่มันน่ะ
โอ้ แต่
กินทั้งเก็ดนั่นแหละ
เวลาเอาต้มแล้วมันจะอ่อนเนาะ
อืม
อ๋อ
ต้มใส่ข้าวมันก็
โอ้บ่ได้เผาเนาะ
เปื่อยบ่
เออแต่อยู่บ้านเขาเผานะแต่บ้านเผาซะก่อนเอาเอาบ่วงเอาหยังเขาขูดขูดขูด
อืม อืมอืม ก็บ้านเฮาก็เผาคือกันอยู่พี่ก็เขาบ่เคยเผาก็ยาก
บ่ แต่นี่
เผาเผาบ่แซ่บเผา
บ่
แนวนี้แหละแซ่บ
โอ้แต่บ่เผาแล้วมันก็อ่อนเนาะนี่เนาะ
อืม
เออ
อาจางดองแท้ๆจางดองเนี่ยเลย
Lagi lagi yang adi.
ลอง
โอ้ยสุดยอดโอ
Dek
ทำสุดยอด้
สุดยอดยอดเนาะ
อร่อยมาก
เออ
นายเดิมตุ่มเดิมตวกดอกเลย
Cái đâu như cha này đó này nữa có.
อืม เจ้าก็กินบ่ กิน
กินของแซ่บ
โอ้สองผัวเมียนี่กิน
กินมัด
กินเบิดเลยเหรอ
บ่มีไผญาติเลยนะสองผัวเมียเนาะบ่มีไผแย่ง กินบ่เด็กน้อยมื้อนี้ กินบ่
มัดทุกคน
บ่เหลือกินแล้วเนาะ
เนี่ยบ่ทนเด็กน้อยเนาะมันว่ามันเห็นผู้ใหญ่กินมันกินเด็กน้อยเนาะ
กินก็คือก็คือกินน้ำพอน้ำแม่
อ่า โอ้ตัว เลี้ยงได้เบิดคุ้มได้นี่
เป็นตาแซ่บคักเนาะ
น่ะอืม ก็ไปข้างในการโยบเปิดแก้ว
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บใส่พริกใส่หอมเข้าไปนี่โอ้ย
เออ โอ้พูดทำแก้วไง
อยู่บ้านเฮาพี่น้องมีแต่เคยกินแต่ตัวน้อยๆเนาะแต่มาอยู่นี่ว่าสิกินน้ำเพิ่นและละแต่มามาเบิ่งอาการแล้วตัวมันใหญ่แห้ง
ผักแพรวเนาะ โตบักใหญ่บักพริกเลย
โอ้เป็นแต่ก็เลยบ่กล้าเลย
ต้มแต่เมื่อคืนนี่นะนี่หัวหน้า
บ่กล้าซิมเลย แม่น มันจังเปื่อยเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม เปื่อยเปื่อยตอนเช้าได้เปื่อย กลางคืนบ่เปื่อยบ่ได้ใส่ข้าวสาร
บ่ได้ดังไฟ
อืม
โอ้อันนี้ก็สากตำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อสากบ้านเฮาคือบ่ยาวปานนี้เนาะ บ้านเพิ่นคือบ่ยาวแท้เอาไว้หามน้ำบ่
เออ
<laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกว่าตลกพี่น้อง
เออ
จ้าได้เนี่ย กินละจ้า
อาพาน กินบ่ กินอาพานกินเซย
โอ้อาพันกินทุกอย่างอาพัน
อาพานนี่ผู้ บ่กินแต่เบ็ด ย่านมันเกาะปาก อากิกินบ่อากิ
ใส่ข้าวใส่ข้าวสารเข้าไปกับหูเรื่องเลยเนาะ
อากิกินบ่
เอาไปจะยิงแกไปได้เต็มมากเลย
แซ่บ
ถ้าข้าวถ้าข้าวสารเป็นสีนี่กินบ่ได้
สีดำ
เออ
นี่กินบ่ได้เพราะว่าพิษมันยังพิษ
อืมสีดำสีเหลืองกินบ่ได้
พิษมันยังเหลือ
แม่น
แต่ถ้าข้าวสารเป็นสีขาวนี่โอ้สบายเลย
สบาย
อย่างแซ่บเลยแบบนี้ เสี่ยงบอกอร่อยอร่อยเสี่ยงว่า เสี่ยงนางกับ
แบบเขาใส่เฮ็ดน่ะเนาะแบบเขาเฮ็ดผีเบื่อผีหยังเนาะ
เออแม่นคือกันแหละ
เออ
เดียวกัน
เฮ็ดแหละเดียวกันแหละ
คือกัน
ครับ
อืม
เลี่ยมกำลังจัดการครับ ตัวใหญ่อีหลีเมื่อคืนนี่เฮาอู้เฮาเห็นนี่ขนเฮาลุกเลย
โอ้ยอย่าว่ากล้าสู้เนาะเพิ่นน่ะว่า
อู้เก่งคักสมัยนี้บ่ธรรมดา
อืม
สมัยนี่ป้าเฮาสิว่าแล่นตับปีนเลยแหละ ดำขึ้นจังซี่
อู้สุดยอดครับ
แต่
สีกใส่หม้อต้มแล้วก็ใส่ผักแพรวเข้าไป ใส่พริกใส่ชูรสใส่หอมเข้าไปนี่ว้า
อืม แม่น
สดสดน้ำน้ำนี่สุดยอดหมดแล้วนี่
โอ้หอมขนาด
จงอางแสดงว่ามันแก่โตแล้ว มันจนบ่ลาย
อืม
จนดำ
จงอางตัวใหญ่
เออใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่
ยังบ่ใหญ่ได้เด็ดเลย
ยังบ่ใหญ่นะตัว
บ่ยังบ่ใหญ่บ่นี่
ยังน้อย
ตัวใหญ่บ่แม่นเกือบซ้ำขาเพิ่นบ่
เออแสดงว่าตัวลายๆคือตัวน้อยเนาะ
แม่น อืมตัวน้อยตัวนี้ยังน้อย
เออยังน้อยอยู่จนลายบ่มีจนเป็นสีดำ
โบ
ถ้าลายมีนี่คือ
มันมันก็พูด
มันเกิดได้ไหนนะ
ใหญ่แล้ว
กันนะดะ
อืม
ยังน้อยอันนี้ยังบ่ใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่ก็สิบสิบสองโลพุ่นแหล้วตัวใหญ่
ห้าเมตรหกเมตรบ่เนาะสิบเมตรบ่เนาะ
บ่บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
อืมได้อยู่มองสองเมตรปลาย
แห่งสั้น
แฮงใหญ่แฮงสั้น
สองเมตรแห้งใหญ่แห้งสั้น
อืม หอมหอมพี่น้องหอม ใส่ผัก
เอากินได้จังหน่อย
ใส่ผักแพรวใส่หยังเนาะผักอันนั้นเนาะ
เออ
และบัตรบัตรอะไรเงี้ยนั่นบัตรอะไรบัตรทกเบาเลย
เอ็ดเอ็ดเซิร์ฟหนึ่งตะเลไง
เฮ้ยเจาะโทรศัพท์เนาะกับไอ้เอาไว้
เบิ่งพี่น้อง
โอ้กราบเลยแอ
ไอ้เว
เบิ่งเด็กน้อย
มเลย
แล้วมันเนาะกับไอ้เวไอ้เว
รอกิน ซ่างูจงอาง
ไอ้ตะกี้ช่างไปยังยูทูบไอ้พวกเบาพวกเบาคือ
บ่ใช่ผักแพรวบ่คักแล้วตรงนี้
แม่นผักแพรวขาดบ่ได้
ธรรมดามันต้องผักแพรวแล้ว
กับแล้ว
ข้าวคั่ว
มันคือมัน
แต่ว่าแต่ว่าหลายคนจิบหัวกินบ่ได้
เด้ข้าวคั่วใส่อยู่บ่ อืมผักแพรวน่ะ กินหลายบ่ได้ได้ผักแพรวมันเป็นพิษ
มีหัว
พิษ
พิษเด้
อ่า
แต่ว่ามันคักได้ล่ะ
เอ่อสำหรับหม้องเราอยู่นี่เนาะที่เป็นอาคารที่เป็นอ่าอิฐบล็อกอิฐมอญจังซี่เนาะพี่น้อง เป็นอาคารจังซี่อ่าเพิ่นใช้เป็นสถานที่อ่านมัสการพระเจ้าเนาะเพราะว่าในหมู่บ้านนี้เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์นับถือพระเยซูเนาะเพิ่นก็เลยสร้างโบสถ์อ่าเพื่อให้ไทบ้านหรือว่าผู้ที่นับถือเชื่อถือพระเยซูสิได้มาอ่าทำพิธีประกอบพิธีนมัสการอ่าองค์พระเยซูเนาะเวลาวันเฉพาะวันอาทิตย์นะอยู่ใส่ทั่วประเทศเนาะทั่วโลกก็เป็นวันอาทิตย์ก็เจ้าสิหยุดทำการทำงานแล้วก็มานมัสการเอ่อพระเยซู
เอาเยอะเอาเยอะ
นี่เด็กน้อยครับพี่น้อง
จะได้
เด็กน้อยหลายหลายพี่น้องเอ้ยมาจอบกินซ่างู
น่าใจนะ
อยู่กับเด็กน้อยครับอยู่กับเด็กน้อยเรากินอ่าซ่างูจงอาง
ไม่เป็นอาดอนนะเฮ้ยบัวป่วย
ยิงจูเนียร์เนี่ยเลยไอ้ตรงเม็ดพาวมันเตะ
อืม
เฮ้แล้วที่แม่ระบาวได้ช่องได้ ให้เกาใช้ทางเขาใช้ตั้งห้าวิธีนะช่วยอะไรเนี่ยเอากลับคืนเลยที่เยี่ยมสู
เอ้ไปเอิ้นคนเอิ้น
เอามันระบาว เอาอยากมาตามเนี่ย
Cho nhại chai kia mà.
อืม
แต่เนี่ยđâu nằm cái
หอมใส่มันหอม
หอมส้ม
โอ้ใหญ่อีหลี
ซอยหอมแบบบ้านๆเลยพี่น้อง
อ้าว อืม
บ่ต้องใส่เคียง
ตาต้นน้ำเคลียงชนะเบิ้งมัน
อืม แล้ว
ใส่แป้งนัวไปอย่างเรียบร้อย
เรียบร้อยมันพ้นมา
โอ้
น้ำแต่เบื่อน้ำเยี่ยมตัว้
โอ เต็มหม้อบักใหญ่
มาเมียตลาด ไอ้รัว
กินได้บนบ้าน
ไอ้เล่าลองกี่เลี้ยงอาจารย์น้ำ
อ่า ใส่ผักหอมหอมเลยเนาะ
หนึ่งหนึ่งเตะ
อืม
นายดังชำแหละ
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย เอาไหมลองชิมไหม
โอ้ <laughs> โอ้บ่กล้าเด้อ
อันอันอัน
มันเป็นยังอ่ะ
โอ้บ่กล้า มันใหญ่โพด
เคยเป็นอยู่บ่
เคยกินแต่ว่าเคยกินแต่ตัวน้อยๆโอ้ใหญ่ปานนี้ก็แต่ว่า
โอ้ตัวใหญ่นี่แซ่บ
ตัวนี้นั่นแหละครับอ่ะ
อยู่อยู่แถวบ้านบ่มีได้งูจงอางนี่ ยังขี้ได้กับงูเห่างูสิง แต่จงอางโอ้หายาก ต้องอยู่ในภูอย่างเดียว
ลองกินมั้งไหม
โอ้ บ่กล้าแหละ
มันเป็นยังนะ
ได้ดาวตรงให้
โอ้บ่บ่กล้าก็ย่านแหละ
พอพอ
อืมโอ้ นี่ได้หม้อบักใหญ่พี่น้องได้หม้อบักใหญ่ทีนี้ก็ตักแบ่งกันตามหมู่บ้านเฮา
ไอ้ตาลบอกให้
ตัวเดียวแบ่งกันกินได้ทั่วหมู่บ้านพี่น้อง จงอาง
อ่ามาพระเจ้า เช้าเช้า นี่เอาไปบ้านบ้านเฮาเพื่อนเฮา
โอ้
ให้พี่น้องเอา
เออ เพิ่นกำลังเอาไปสู่พี่น้องพี่น้องโอ้โหดโหดโหดแซ่บเลย
โอเคโอเค สุดยอด
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เออ
อ่างาม
กินอยู่บ่
Nah, kan tenang.
เรียนกัน
Ano, ano.
เอาเรียนนั่น
นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เอิ้นพากันกินเอิ้นพี่น้องแต่ละเฮือนมาพากินกินในซางูเนาะได้หม้อบักใหญ่นะตัวเดียวกินได้เบิดหมู่บ้านเลยพี่น้อง
Ah. Tengah anu.
มาได้เรียบร้อยได้
เป็นอะไร
โอ้ยข้าเจ้ากำลังสิตุ้มโฮมนี่โอ้
เดี๋ยวหรอกว่าได้คลิปนึงแล้วนี่
แม่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเพิ่นปรุงแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
รสชาติก็คือบ้านๆเฮาหอมคือกัน
อ่าไม่เอาจากเอาจากเอาจากตอนแม่
แต่นี้ก็เลย <laughs> โอ้บ่กล้าลองนำข้าเจ้าพี่น้องงูใหญ่โพดเนาะเป็นตาแซ่บเอามาเบิ่งพี่น้องหลังจากที่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็พากันแบ่งกันไปกินเนาะคนละถ้วยสองถ้วยทั่วหมู่บ้านเลยพี่น้องแจกจ่ายกันทั่วเฮือนทั่วซานเลย
น่ะ
Nang tara.
นี่ครับ
อ่ะ
Tuh tuh. Tuh. Siapa ke itu nak?
โอ้
Yo, cana ya, cana.
จากนั้นจ้องเก้มัน
จากเอ่อวงในเนาะเพิ่นแบ่งกันกินวงในทีนี้เพิ่นแบ่งมาให้เด็กน้อยอ่าถ้วยนึงโอ้ยผู้พากันมุ้ยเอามุ้ยเอาอืมแซ่บหลายพี่น้องนี่แหละวิถีชีวิตของอ่าชนบทของเราเด็กน้อยที่อยู่นำบ้านนำอย่างเนาะถึงเวลามาเมื่อยเล่นเมื่อยอย่างก็มากินคือนี่แหละหากินไปตามป่าตามดอนกินงูจงอางพี่น้องนี่คือซ่างูจงอางอ่าวิธีขั้นตอนข้าเจ้าเนาะฮู้ว่ามันเป็นพิษหรือบ่พิษเพิ่นสิต้มใส่ข้าวใส่ข้าวสารพี่น้องนี่สังเกตอ่าสิเป็นข้าวสารเนาะเพิ่นสิต้มใส่พร้อมขณะที่เฮาก่อนที่เฮาจะเอามากินพี่น้องถ้าข้าวสารมันดำก็อ่าแสดงว่ามันมีพิษเฮาก็สิบ่กินคล้ายๆกันกับที่ว่าเฮาไปอ่าเอาเห็ดมาไปหาเห็ดมาเฮาก็ต้องอ่าทดสอบพิษด้วยข้าวสารเนาะตามอ่าหลักการของอีสานบ้านเฮานี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องชนบทของชาวเมืองไซโปนอ่าเป็นหมู่บ้านที่บ่มีไฟฟ้าเนาะบ่มีประปาบ่มีอ่าระบบโทรศัพท์อย่างทั้งสิ้นพี่น้องคือเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่พอเพียงแบบเงียบสงบนี่ก็สามสี่ไอ้น้องอ้าวหาได้กินอันผู้น้อยนะหันหลังกินหมูสงสัยญาติตอนสิ้นกันอืม มื้อนี้เราก็สิแจกขนมเด็กน้อยเนาะอ่า
บรรยากาศเนาะบรรยากาศสุดยอดเลย
แจกเป็นมื้อก่อนที่เราสิกลับมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นว่าเป็นการแจกขนมเด็กน้อยตบท้าย ขาเข้ามาเราก็แจกพี่น้อง เจอผู้ใดก็แจกหะเลาะทางเลาะอันนั้นทางเข้ามา อ่า เพราะว่าเด็กน้อยอยู่แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็บ่ไปไสอยู่แล้วเด็กน้อยเนาะ เขาก็อยู่เลาะๆแหละๆเล่นไปมื้อๆเนาะ
แม่น มัน เขาเอิ้นว่าเอ่อมันเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะน้ำใจเราเข้ามาเนาะ
อืมแม่น เฮาเขาแม่น
บ่หลายดอกอันละสองบาทสามบาท
แม่น เด็กน้อยเขาก็ดีใจนำดี เขาสิได้มีโอกาส
อันนี้ก็อันนี้ก็อันละบอันละบาทฮอดบ่พูดนี่อันละบาทนั่น
จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เออ อ่า ขอฝากนำแหน่เด้อสำหรับ เอฟ ซี และผู้ติดตามสำหรับเด็กน้อยของเรา เด็กน้อยชนบท อ่า ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาที่ว่าสิบริจาคเสื้อผ้าเนาะ ตามที่เราเห็นเนาะ เด็กน้อยบางคนก็บ่มีเสื้อผ้า บางคนก็บ่มีเกิบบ่มีรองเท้าเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดมีจิตใจศรัทธาหรือว่าของเหลือใช้เหลือจั่งใดก็พอพิจารณาบริจาคได้ก็ฝากมาทางผมได้เด้อ มาทางคอมเมนต์ได้ว่า หรือว่าสิฝากไปทางบ่าว อ่า มันคนเดินทางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ อ่า เครื่องนุ่งห่มเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ขอฝากให้ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามซุผู้ซุคน